ตามที่ได้รับการจัดสรรให้ในแต่ละวัน ก็มีวิถีชีวิตชาวบ้านไปทำไร่ทำสวน ทำข้าวไร่ ล่าสัตว์ หาของป่า เพื่อนำมาใช้ประกอบอาหาร มื้อนี้คืออยากกินแกงหน่อไม้แท้เนาะ สิชวนลูกชายไปหาหน่อไม้เบิ่งก่อนนะ บักหล้า บักหล้า ไปหาหน่อไม้พ่อบ่
ไปอยู่ครับพ่อ เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าได้หน่อไม้มา เดี๋ยวผมสิโชว์ฝีมือในการแกงหน่อไม้ให้พ่อกินครับ
ได้เลยบักลูกชาย ไป ฟ้าวไป อย่าเว้าหลาย มันสิแดดฮ้อน
ครับผม เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ก่อนครับ
ไป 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 ไป
ครับผม ไปกันเลย
พอแต่ได้